สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนิดก็จะพามาดูวิธีการ ตัดหัวปลีนะคะแล้วก็วิธีการที่เราจะนับวันนะคะหลังจากที่เราตัดหัวปลีแล้วเนี่ย จะใช้เวลาอีกกี่วันนะคะที่เราจะตัดกล้วยไป ไปขายได้นะคะหรือว่าไปกินได้นะคะเราก็จะมีวิธีการมาแนะนำกันนะคะเดี๋ยวเราไปไปดูกันเลยนะคะสำหรับวิธีการตัดหัวปลีของสวนแสงสิงห์ธุลีของพ่อในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าหัวปลีของเรานะคะที่ตัดได้เนี่ย นะก็จะมีลักษณะ แบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าหัวปลีที่เราจะตัดกันเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ นะแบบไหนที่ตัดได้ไม่ได้อย่างไรนะคะนี่ก็คือหัวปลีที่เราจะตัด นะคะเป็นหัวปลีจาก ที่อยู่ในสวนเรานะคะเครือนี้นี่ดูนะคะว่าลักษณะของหัวปลีที่เราจะตัดเนี่ย ก็จะยาวนะคะขนาดนี้นะคะนับจากหวีที่ หวีสุดท้ายนะคะอันนี้หวีสุดท้ายของเครือนะคะ แล้วเราก็ดูซิว่า หวีนี้นะคะที่เป็น เล็กๆเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์ละนะคะแสดงว่ามันไม่โตละเราก็จะตัดได้แล้ว แบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้หัวปลียาวเนี่ย ก็จะทำให้ กล้วย นะคะที่เครือเนี้ยมันจะไม่ค่อยโตนะคะบางทีเรา ไม่ได้เดินดูหรือปล่อยให้มันยาวอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้กล้วยลีบนะคะลูกเล็ก ไม่โตแต่ถ้าเราตัดหัวปลีออกปุ๊บ นะคะมันก็จะ กล้วยเราก็จะโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดหัวปลีกันเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในการตัดหัวปลีในวันนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับก็จะเตรียมขอนะคะมีดขอเนาะอันนี้เป็นมีดขอชักตองนะคะเบาๆ ที่เราใช้งานได้ทั่วไปนะคะแล้วก็ ไม้นะคะที่เราจะใช้สำหรับ ในการเสียบเข้าไปในต้นกล้วยเพื่อที่จะติดป้ายนะคะเพราะว่าที่สวนของเราเนี่ยจะมีวิธีการนับวัน นะคะในการตัดปลีวันนี้ก็อยากจะให้ความรู้กับทุกคนนะคะเพราะว่า หลังจากที่สวนของเราได้มีการพิสูจน์แล้วนะคะว่าการตัดหลังจากตัดปลีเนี่ยนะคะเราจะนับไปอีกกี่วันจึงจะตัดกล้วยไปขายได้นะคะก็พบว่า ทฤษฎีในการที่เราจะนับวันนะคะก็คือ จำนวน หนึ่งร้อย วันนะคะ ถ้าหลังจากเราตัดปลีแล้วเนี่ยนะครบ หนึ่งร้อย วันปุ๊บนะคะ เราสามารถที่จะตัดกล้วยไปขายได้นะคะ อันนี้พิสูจน์แล้วใช้ได้จริงนะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ โดยเฉพาะเวลาที่ทุกคนทำสวนแล้วก็มีกล้วยไม่มาก นะคะ อาจจะใช้วิธีการถ่ายภาพแล้วก็พิมพ์เอาไว้นะคะ ว่าเราตัดปลีวันไหนนะคะ แต่เผอิญว่าสวนของเราเนี่ยมีกล้วยเกือบ สี่ร้อย ต้นนะคะ สี่ร้อย ต้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะจำได้นะคะ บางทีก็ถ่ายภาพเอาไว้เนี่ย ก็ไม่สามารถจะจดจำได้ว่า เอ๊ะ อันเนี้ยกล้วยต้นไหนนะคะ เพราะว่าลองทำแล้วก็ ไม่โอเคนะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แหลมนะคะ หาไม้ ใกล้ๆตัวของเรานี่แหละ เหลาเล็กๆนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็คือป้ายที่เราจะติด ใครอาจจะมีวิธีการอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือป้องกัน น้ำนะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ย น้ำอาจจะเข้าไปได้ ก็ใช้วิธีเขียนใส่กระดาษแล้วก็ใส่ในถุงเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำเป็นช่องให้สำหรับร้อยด้วยตอก อ่า ส่วนคุณนี้จะใช้ ตอกนะคะ ร้อยเข้าไปแบบนี้ เราตัด หัวปลี วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ เราก็จะนับไปร้อยวันก็คือ วันครบสามเดือนก็คือ เก้าสิบ วันเนาะ แล้วก็บวกไปอีกสิบ นะคะ บวกไปอีกสิบ บวกไปอีกสิบวันก็คือ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ครบ หนึ่งร้อย วัน เราก็จะมาตัดกล้วยเครือนี้กัน นะคะ ถ้าเกิดว่ามีแม่ค้าพ่อค้ามารับนะคะ เราก็จะตัดให้กับแม่ค้าพ่อค้าได้ หรือว่าเอาไปส่งตามร้านกล้วยปิ้งกล้วยทอดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดปลีกันเลยนะคะ ตัดนะคะ ทุกคนเวลาตัดเนี่ย นะ ให้ดูวิธีนะคะ การตัดว่า เอ่อ มันมีกาบของหัวปลีอยู่ ตัดนะคะ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ สำหรับที่มีกาบของหัวปลีอยู่ เพราะว่าถ้ามีอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าได้นะคะ ก็ตัดออกให้เรียบร้อย นะคะ แล้วก็สามารถนำหัวปลีเนี่ยไปประกอบอาหารได้ เอาไปทำอะไรก็ได้ที่เราชอบทานหรือว่าแต่สำหรับส่วนของสวนแสงสิงห์เนี่ยนะคะ เราก็จะนำไปแจกจ่ายนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ขายนะคะ หัวปลีเนี่ยเราจะเอาไว้สำหรับเป็นของแถมนะคะ ไม่ว่าจะขายชะอม ขายผักขายพริก หรือว่าสินค้าต่างๆนะคะ ตะไคร้นะคะ ในส่วนของเรามะละกอในส่วนของเราอะไรเงี้ย เราก็จะแจกให้สำหรับทุกคนที่มาอุดหนุนสวนเรา นะคะ ก็จะแจกให้กับ คนทั่วไปในหมู่บ้านในชุมชนของเรานี่แหละนะคะ หัวปลีมันค่อนข้างเยอะนะคะ เรากินไม่ทันเราก็จะแจกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย แค่นี้เองนะคะ ง่ายไหมคะทุกคน เราไปดูวิธีการติดป้ายเนาะว่า อ่า กล้วยต้นนี้หลังจากเราตัดปลีแล้วเนี่ย มันจะครบร้อยวันเมื่อไหร่นะคะ ทำเป็นสัญลักษณ์ ทำเขียนวันที่เอาไว้นะคะ เราก็จะหาที่ที่เราจะ อ่า ใช้ไม้ปลายแหลมของเรานะคะ อ่า พยายามให้มีร่มนะคะ มีร่มติดเนาะ หรือด้านนี้ก็ได้นะคะ ก็ เพราะว่าถ้าแต่ถ้าเรามีหมึกนะคะ ที่สามารถที่จะอยู่ทนได้ประมาณร้อยวันเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้ได้นะ แบบนี้นะคะ จะมีวิธีการดีๆนะคะ เอามาแชร์กันได้นะคะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเวลาจะตัดเราก็จะมาดูนะคะว่าถึงวันหรือยังใกล้หรือยัง หรือว่าเราจะโทรนัดหมายกับแม่ค้านะคะ ของเราได้ว่ากล้วยของเราจะตัดได้แล้วนะนะคะ พร้อมจะรับไหมนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ สำหรับการตัดหัวปลี ในสวนของเรา ใครที่มีไม่มากยิ่งง่ายใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องทำป้ายก็ได้นะคะ ใช้วิธีการถ่ายภาพแล้วก็ จดบันทึกเอาไว้ที่ภาพแล้วก็ เก็บรูปภาพเอาไว้แล้วก็ย้อนกลับมาดู อันนี้ก็ง่ายนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสวนของเราเนี่ยมีกล้วยเป็นจำนวนจำนวนมากนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อ่าทำแบบนี้นะคะ หรืออย่างที่บอกว่าถ้าใครมีวิธีการอื่นๆแล้วก็เอามาแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อ่าสำหรับเพจสวนแสงสิงห์ แล้วก็ TikTok สวนแสงสิงห์ธุลีของพ่อ และ YouTube สวนแสงสิงห์ธุลีของพ่อนะคะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับการทำสวนนะคะ ผสมผสาน เกษตรผสมผสาน แล้วก็โคกหนองนา เราเองก็เป็นมือใหม่นะคะ ก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้ติดตามด้วยนะคะ เราก็จะพยายามหาวิธีการนะคะ ดีๆนะคะ มาแชร์ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันนะคะ เพราะว่าอ่าก็อยากจะได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะคะ ว่า อ่าเรามีวิธีการอะไรใหม่ๆที่เราจะอยู่อยู่รอดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำเกษตรผสมผสานคือ ไม่ใช่เป็นทางเลือก แต่มันคือทางรอดนะคะ ก็ขอฝากไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ